ปัญหาที่นักตกปลาต้องเจอกับคีมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนต้องเจอนะครับ คือปัญหาคีมฝืด คีมอ้ายากนะครับ หนีบยาก ผมมีเคล็ดลับง่ายๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องคีมเปิดยากนะ ตามมา อุปกรณ์ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนี่ครับ
ทิ้งขยะเหรอคะ เห็นถังขยะ
บ้าบอไม่ใช่สิ
อ๋อ โอเค
เราเปิดน้ำมาแค่นี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตัวสลักนะฮะ เอาสลักมาที่น้ำแล้วเราทำอย่างนี้นะครับ นี่ เราทำมาสังเกตได้ว่าไง สนิมครับ สนิมที่อยู่ในรู มันโดนขูดหมดเลย นี่ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วิ ของคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว นี่นะ โอ้โห ลื่นๆ ใช้งบศูนย์บาท เฉียบ